อย่าได้หลั่งน้ำตาเพื่อผม แต่จงหลั่งเพื่อโลก บ่อยครั้งที่เรื่องดีๆมักตามมาด้วยเรื่องเลวร้าย มีบางคนวาดหนวดเคราลงบนโปสเตอร์ และภาพโฆษณาที่มีรูปของข้าพเจ้า พยายามเชื่อมโยงข้าพเจ้าเข้ากับฮิตเลอร์ เรียกข้าพเจ้าว่าผู้ต่อต้านยิว และอ้างว่าข้าพเจ้าสอนให้ต่อต้านชาวยิว ปัญหาเดียวกันได้เกิดกับชาวคริสเตียนด้วย เมื่อจำนวนคนหนุ่มสาวที่ปฏิบัติตามคำสอนของข้าพเจ้ามีมากขึ้น พระนักเทศน์ที่ต้องการศึกษาหลักการของพระเจ้าเพิ่มจำนวนขึ้น โบสถ์ทางการของอเมริกาก็เริ่มรังควานข้าพเจ้า สุดท้ายพวกหัวเอียงซ้ายในอเมริกาได้มีปฏิกิริยาต่อต้านจุดยืนของข้าพเจ้าที่ว่า อเมริกามีความรับผิดชอบต่อการยุติการเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์ในโลก พวกเขาก็เป็นอีกกลุ่มที่เริ่มมองหาวิธีที่จะยุติกิจกรรมของข้าพเจ้า เมื่อความนิยมในตัวเรามีมากขึ้น ความสงสัยและเคลือบแคลงทั้งหลายเกี่ยวกับข้าพเจ้าก็เริ่มมีมากขึ้น คนหนุ่มสาวผู้มีแรงบันดาลใจที่จะเผยแผ่คำสอนของข้าพเจ้า ได้ออกจากมหาวิทยาลัยหรือออกจากงาน เดินทางไปทั่วประเทศเพื่อสอนหลักการและหาทุนสำหรับการทำงานของเรา เป็นธรรมดาอยู่เองที่พ่อแม่จะเริ่มห่วงกังวลเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของลูกๆ เมื่ออเมริกาประสบวิกฤตการณ์วอเตอร์เกต ข้าพเจ้าได้เข้าพบประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสัน เพื่อร้องขอให้เขาค้นหาเจตจำนงของพระเจ้าในการนำพาประเทศ ข้าพเจ้าออกมาอ้อนวอนชาวอเมริกัน ให้อภัยรักและรวมเป็นหนึ่ง กับจุดยืนของประธานาธิบดี การทำเช่นนี้ได้จุดประกายการต่อต้านจากสื่อมวลชนหัวเอียงซ้าย และสิ่งที่ไม่เคยเป็นปัญหาก่อนหน้านี้ ก็โถมประดังเข้าใส่ข้าพเจ้า ขณะเดียวกัน นักอนุรักษ์นิยมก็กล่าวว่า ข้าพเจ้ามีแนวคิดเสรีนิยมจนเกินไป และคำสอนของข้าพเจ้าจะทำลายคุณค่าดั้งเดิมที่สืบทอดกันมา ชาวคริสเตียนจำนวนมากไม่สบายใจกับความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับไม้กางเขนที่ข้าพเจ้าสอนว่า พระเยซูเสด็จมาในฐานะพระผู้ช่วยให้รอด และพระเจ้ามิได้ทรงกำหนดไว้ล่วงหน้าให้พระเยซูถูกตรึงกางเขน การตรึงกางเขนพระเยซูทำให้แผนการสำหรับอาณาจักรแห่งสันติภาพของพระเจ้าต้องพลาดไป ถ้าชาวอิสราเอลยอมรับพระเยซูว่าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระองค์จะสามารถนำมาซึ่งโลกแห่งสันติภาพที่รวมวัฒนธรรมและศาสนาของตะวันออกและตะวันตกเข้าไว้ด้วยกัน แต่พระเยซูสิ้นพระชนม์บนกางเขน และงานของพระเจ้าเพื่อการช่วยรอดจึงล่าช้าไป จนกว่าจะถึงการเสด็จมาครั้งที่สอง ความเข้าใจเกี่ยวกับไม้กางเขนเช่นนี้ได้นำมาซึ่งการต่อต้านอย่างรุนแรง ผลก็คือคริสตจักรทั้งหลายและชุมชนชาวยิวต่างพากันเห็นว่าข้าพเจ้าเป็นศัตรู พวกเขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อกำจัดข้าพเจ้าไปจากอเมริกาด้วยเหตุผลต่างกันไป สุดท้ายข้าพเจ้าก็ถูกจองจำอีกครั้ง งานทุกอย่างของข้าพเจ้ามีจุดมุ่งหมายเดียวคือ สร้างศีลธรรมในอเมริกาขึ้นมาอีกครั้ง และฟื้นฟูอเมริกาให้เป็นประเทศที่เป็นไปตามเจตจำนงของพระเจ้า แต่ข้าพเจ้ากลับถูกกล่าวหาว่าไม่ได้จ่ายภาษี เวลานั้นเป็นเวลาที่ข้าพเจ้าผ่านพ้นวัย 60 ปีพอดี ในระหว่าง 3 ปีแรกที่อยู่ในอเมริกา เงินบริจาคที่รับมาจากทั่วโลกได้ฝากบัญชีธนาคารในนิวยอร์กภายใต้ชื่อของข้าพเจ้า อันเป็นการฝากไว้เฉพาะเพื่อประโยชน์ของโบสถ์ ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติโดยทั่วไปที่ทำกันในนิกายต่างๆ ดอกเบี้ยได้งอกเงยจากเงินในบัญชีนี้เป็นรายได้ และข้าพเจ้าถูกฟ้องร้องในข้อหาหลักว่าไม่ได้แจ้งรายได้ส่วนที่เป็นดอกเบี้ยนี้ ในการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา นับตั้งแต่ปี 1973 ถึง 1975 ภาษีจากรายได้ส่วนนั้นประมาณ 7,500 ดอลลาร์ โดยปกติข้าพเจ้าจะต้องถูกปรับ แต่ข้าพเจ้ากลับถูกดำเนินคดีและตัดสินว่ามีความผิดเมื่อปี 1982 และสุดท้าย ถูกจองจำในทัณฑสถานกลางแดนเบอรี่ รัฐคอนเนคติคัต ในวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 1984 หนึ่งวันก่อนที่จะเข้าไปรายงานตัวยังเรือนจำแดนเบอรี่ ข้าพเจ้าได้ประชุมกับสมาชิกที่มารวมตัวกัน ที่ศูนย์ฝึกอบรมเบลวิเดีย เมืองแทลลี่ทาวน์รัฐนิวยอร์ก เป็นการรวมตัวที่สะเทือนอารมณ์ โดยผู้คนนับพันที่ติดตามข้าพเจ้า และมารวมตัวกันที่เบลวิเดียในวันนั้น ต่างพากันหลั่งน้ำตาระหว่างอธิษฐานให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้ากล่าวเสียงดัง และบอกกับพวกเขาว่าอย่าได้หมดกำลังใจ ผมบริสุทธิ์ข้าพเจ้ากล่าว ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ผมมองเห็นแสงแห่งความหวัง อันเจิดจ้าฉายขึ้นเหนือเรือนจำแดนเบอรี่ ข้าพเจ้ากล่าวกับสมาชิก อย่าได้ร้องไห้เพื่อผม แต่จงร้องไห้เพื่ออเมริกา รักอเมริกา และอธิษฐานให้อเมริกา ข้าพเจ้ายืนเบื้องหน้าคนหนุ่มสาวที่ตกอยู่ในความเศร้าโศก และชูมือทั้งสองขึ้นเป็นสัญญาณของความหวัง สิ่งที่ข้าพเจ้ากล่าวก่อนเข้าสู่เรือนจำเป็นแรงกระตุ้นครั้งใหญ่ให้บรรดาศาสนิกชนมีการริเริ่มตั้ง สมาคมร่วมทุกข์ และมีคลื่นของการอธิษฐานเพื่อสนับสนุนข้าพเจ้า สมาคมร่วมทุกข์ปลุกกระแสการสนับสนุนที่หลั่งไหลมาจากบรรดาพระนักบวชนิกายต่างๆ และจากศาสนาอื่นๆ ซึ่งห่วงกังวลว่าเสรีภาพทางศาสนาจะถูกคุกคาม ในวันที่ข้าพเจ้าไปยังเรือนจำ ข้าพเจ้ารู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่ต้องกลัว ข้าพเจ้ารู้จักชีวิตในเรือนจำดี แต่คนรอบข้างข้าพเจ้าไม่ได้คิดเช่นนั้น พวกเขาเป็นกังวลว่าคนที่ต่อต้านข้าพเจ้าอย่างรุนแรง จะทำบางอย่างเพื่อจบชีวิตข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้ามุ่งหน้าสู่เรือนจำด้วยความภาคภูมิใจ